ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทำไม สวัสดีนี่ถ่ายแล้วใช่ไหม
ถ่ายแล้วน้าเต้ยมาอีกแล้ว
เจอกันในรายการคุยกันเถิดฟุตบอลวัน Thursday
เอางั้นเหรอ ชื่อรายการจะไปคุณยาวประเล่นเป็นยังไงล่ะฮะ
<laughs> ไม่ได้เลย ก็ให้ แปลกไง
อ๋อ
ไม่ได้นะเพราะว่า
งั้นก็ชื่อว่าคุยกันเถิดฟุตบอลวัน Thursday มาเจอกันแล้วจะไม่เซเราคุยกันเรื่องบอลไทย
อะไรนะ
หน้าน้าเต้ยก็เรามาคุยกันเรื่องบอลไทยเหมือนเดิม
โหมีประเด็น ไม่เยอะแต่ว่าค่อนข้างจะ เป็นที่จับตาของแฟนบอลนะ
ไม่ ไปติดไปติดหล่อซะแล้วผู้ดำเนินรายการผม
นะครับ ได้ได้อยากจะหล่อเหมือนคุณเนมรัชนิพงศ์บ้างนะครับอ้าว
อ๋อ
สองเรื่องเลยเน้นๆฮ่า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 
คุณ คุณอย่าพูดถึงชื่อคนอื่นบ่อยเดี๋ยวผมก็ต้องเดือดร้อนหารูปอินเสิร์ตมาขึ้นตรงเนี้ยเงา
อะไรอะไร ทำไม โอ้แล้วมันหล่อด้วยแล้วเอามาแล้วเอารูปมาไม่หล่อแล้วมันก็ไม่ถูกใจนะฮะ
ล่ะล่ะล่ะ
อืม
อ้าวประเด็นบอลไทยในรอบวันสองวันสามวันที่ผ่านมาเนี่ยก็มีเรื่องเยอะแยะ
ตอนนี้ต้องเอาเน้นๆแล้วโอ้โหจริงมีเยอะทั้งเจ
เออ
ทั้ง ยู สิบเจ็ด บอลชุดใหญ่ชุดใหญ่นี่แบบ
ครับ ผ่านไปแล้ว
ไปเลยไปเลย
อืม
เดี๋ยววันนี้มีประเด็นเรื่องนี้นะลิขสิทธิ์ไทยลีกนะว่าจะลดลงอีกอะ
เออ
โอ้ ชิปลอสนะชิปลอส ไม่เป็นไร
ทีนี้ก็ได้ข่าวว่าจะเรียก สโมสรสมาชิกประชุมด่วน
ก็ไม่ด่วนหรอกวันอังคารนี่ถือว่าไม่ด่วนหรอกคือไม่น่ามาเขียนก็แค่ของบับเบิ้ลเหรอ
โอ้ย อย่าไปเอ่ยเขาดิอ่ะเดี๋ยวผมก็ต้องขึ้นหน้าแกตรงนี้อีกอ่ะเดี๋ยวแกก็มาเรียกลิขสิทธิ์ผม
แกน่ารักแกไม่ว่าหรอกนะ
เหรอ เหรอ
ไม่ด่วนหรอก วันอังคารเนี่ยนะก็เห็นว่าจะเรียกคุยนะครับว่าเงินมันไม่ค่อยจะมีเอานี่นะ
อืม แล้วก็เห็นกำชับไปในจดหมายเชิญว่ากรุณาส่งผู้ที่มีอำนาจตัดสินใจจริงๆมาด้วยนะจ๊ะ
อ่านะฮะ
ไม่งั้นส่งตัวแทนมาตัดสินใจอะไรไม่ได้อีก
อยากก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราติดตามมาก็ ก็เป็นข่าวไม่ค่อยดีนะสำหรับสโมสรแต่ว่าตอนนี้เนี่ย
เขาเขายังไม่ได้คอนเขายังไม่ได้เปิดเผยนะแต่คาดว่า
ยังยังยัง อันนี้รายงานข่าวนะฮะก็
รายงานข่าวว่า
ไม่รู้จะใครจะได้นะ
ตัวเลขไม่ได้ตามเป้า
เขาบอกว่า อ่าคือถ้าเกิดตามที่คุณชุตินาหยิมการุณบอกว่า ไอ เอส เนี่ยให้ ปีที่แล้วสามร้อยห้าสิบ
ครับ
เห็นว่าที่ได้ปีนี้ ไม่มากกว่าเดิม
เออ
อันนี้ไม่ได้บอกว่าใครนะไม่ได้บอกว่าใครนะใครไม่ว่าใครได้นะเพราะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครได้
ไม่ได้บอกว่าใครด้วย แล้วไม่ได้บอกว่ายื่นกี่เจ้าด้วย
อ่าใช่มันจะมีสักกี่ที่อ่ะ
นั่นสิ
นะฮะอ่ะเดี๋ยวรอลุ้นแล้วกันนะครับเอาเรื่องนี้ดีกว่า
เรื่องอะไรฮะ
นี่เราไปกันเร็วว่าฉับฉับฉับเรื่องนี้เอาสุดยอดนะครับ
เอาดิ เพราะว่าเดี๋ยวรายการยาวไม่มีคนดู
ได้เดี๋ยวผมนัดช่างไว้ต้องรีบไป
สักไม่เกิน ไม่เกินสิบนาทีอ่าช่าง ช่างตัดผม
ทำทำส้วมทำต่อ
เอาละท่อขี้ระเบิดกันแล้วที่บ้าน
ครับ
ฮะ
อ่ะเอาเรื่องของเจก่อนไหม
ได้
โอ้โห
เมื่อวานนี่โอ้โห ก็อันนี้อันจริงก็คือไม่เหนือกว่าความคาดหมาย
คือทุกคนรู้อยู่กับใจอยู่แล้วว่าเป็น
อืม
บี จี จะได้เพียงแต่รอสแตมป์ปาก
อ่า
นะแค่นั้นแหละ
เมื่อวานนี้ฟอนตาเล่แถลงก่อน และแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งบีจีก็ตาม
จะคู่ๆกันเลยนะสักนาทีเดียว ครับนะฮะ
อ่าแต่ด้วยความที่เจอยู่ที่นู่น
ก็
บีจีก็เลยเปิดตัวแบบวาดเป็นการ์ตูน
อืม ครับ
ก็เปิดตัวไปแล้วเมื่อวาน
ครับ
ก็เอ่อมันไม่ได้มีอะไรแตกต่างไปจากที่เรา ที่เป็นข่าวมาก่อนหน้านี้นะ
ครับ
ก็อ่ะ
ค่าตัวเท่าไหร่
ก็สองล้านเหรียญคือเห็นว่าเขาคุยกันเป็นเงินเยนนะแต่ว่าก็เนี่ยประมาณนี้แหละ
อืม ตีเป็นเงินไทยก็ราวเจ็ดสิบ
อืม
ส่วนดาวเงินเดือนน่ะก็ไม่แน่ใจถึง หนึ่งจุดแปด ไหมแต่ก็อาจจะไม่ถึงแต่ก็หลักล้านอยู่แล้วอ่ะล้านขึ้นน่ะ
คือเขาไม่บอกกัน
ไม่บอก
คาดเดาทั้งสิ้น
เดี๋ยวสรรพากร
ถ้าเออ
อ่ะไม่ เขาต้องจ่ายตามตรงอยู่แล้วล่ะ
ถามใครถามใครใครก็ไม่บอก
ทีนี้
ถามพ่อจุ้ง
พอจุ้งบอกความลับ
เออ
ถามพ่อเมื่อเช้าโทรถามพ่อเจกลับวันไหนความลับโอ้บอกไม่ได้โอ
ความลับส้วรรค์
อืม ไม่ใช่หรอกจริงๆอ่าสืบมาว่าเจเนี่ยยังหาไฟล์บินไม่ได้แต่น่าจะเป็นสัปดาห์หน้านะครับ
อ่า ครับ
ก็เข้าใจว่าเดี๋ยวจะมีงาน Farewell Party อย่างเป็นทางการ
อ่านอกหลังจากเลี้ยงหมูกระทะไปแล้ว
เดี๋ยวหมูกันเมื่อวานนี้ก็ พาเพื่อนๆฟอนตาเล่ไปกิน
อืม
ปิ้งย่างนะครับมีคำถามมาว่าใครจ่าย
ครับ
ก็ไม่เป็นไรหรอกมั้งดูแล้ว
อ้าว
<laughs> คือผมว่าคุณก็ขี้สงสัยเกินไปเปล่าวะ
เออ <laughs> อ๋อแฟนรายการถามใครจ่าย
อ่าเห็นเห็นมีคอมเมนต์เออใครจ่ายเจจ่าย
คอมเมนต์มา อ่า อยากจ่ายให้เขาไหมล่ะแต่บอก
นักเตะจ่าย เออ
โอนไปสิ
ก็ซาดิโอนสแกนไปได้สแกนไปได้นะก็เป็นการนำลายิงเจก็เป็นที่รักของแฟนบอลแล้วก็เพื่อนๆนะแม้ว่า
เออ ครับ
จะไม่ค่อยได้ลงนะครับแต่เพื่อนๆก็ชอบด้วยความที่เจเป็นคนอัธยาศัยดีนะครับคือผมมองว่าปมจริงๆอ่ะก็คือ อันนี้พูดถึงเกมนะ
อืม
อยู่ที่เรื่องเกมรับที่
อ่า
ที่เจมไม่ค่อยตอบโจทย์
ไม่ ไม่ตอบเออใช่ไม่ตอบโจทย์เรื่องการเล่นเกมรับ
อ่า
ประมาณนั้น
แล้ว ถ้าเราถ้าก่อนนี้สักห้าปีหกปี เรามาพูดถึงว่า เจเล่นเกมรับไม่ดีเนี่ยตลกไหม
ไม่มีใครว่าอะไร
<laughs>
ไม่มีใครว่าอะไรหรอก
เออ เดาเมสซี่ไปเล่นเล่นเกมรับเหรอ
เออผมเมสซี่ก็ไม่เล่นเกมรับอยู่แล้ว
เขาก็ประคองประคอง
เออฟุตบอลสมัยใหม่เนี่ยมันต้องเล่นทั้งทีม
ครับ
เล่นรับทั้งทีมเพราะฉะนั้นก็อ่ะก็ว่ากันไปแต่ว่ามองไปที่อนาคตก็คือเดี๋ยวเจจะกลับมาที่ บี จี
ครับ
บี จี นี่
โอ
ตัวลุกเอาไปถมที่ไหม
้ โอ
ดานอะไรนะดานิโลอาเวส
้ ดานิโลมาจาก
อีกออะไรมาใหม่
ชลบุรี เออ
ธีรศิลป์
ว่าคนที่ไปจะเป็นโค้ชธงเนี่ย
อ้าว เพิ่งมา อีกซานอีก
อิกซานใช่
เดี๋ยวเห็นว่าจะมีตัว มาใหม่อีกตัวหนึ่งนะ
จะมีอีกเหรอ
เออเห็นอะไรแบบ
โอ้ทีมชาตินี่บานทุ่งเลยนะฮะ
เออเจนลบ
เจนลบเจนลบโยกลับผมว่าเดี๋ยวต้องมีปล่อยปล่อยยืมออกไป
ครับ
นะฮะ ก็ต้องมาจัดการซึ่งก็เป็นเอ่อ เป็น หน้าเสือ เป็นทุกขลาภของโค้ชธงกันนะแต่จะไม่หรอกคือจริงๆอ่ะคือมันอยู่ บี จี เนี่ยไม่ว่าตัวจะอัปเกรดมาขนาดนี้หรือต่ำกว่านี้เนี่ย
อืม ตัวเท่าเดิม
มาตรฐานมันก็สูงอยู่แล้วครับ
ความกดดันเท่าเดิม จริงมีตัวให้เลือกเยอะนี่โค้ชธงบอกว่าเป็นปัญหาที่ดี
นะ อ่าเป็นปัญหาที่โค้ชทุกคนอยากมี
อ่า
ถามพ่อเหมือนกันว่า
ถามพ่อใครฮะ
พ่อ
ทำไมเน้นพ่อเหลือเกินอ๋อครับ
พ่อจุ้งพ่อจุ้ง ว่าเอ๊ะเจกลับมาคราวนี้แล้วมีโอกาสไปต่างประเทศอีกไหม
อ่า
พ่อบอกว่าใจพ่อนะอยากให้แขวนสตั๊ดที่ไทยแล้วไม่อยากให้ไปแล้ว
อ่า
นะก็มาใช้ชีวิตสบายๆมั่งเอาบ้านตรงๆไปญี่ปุ่นหกปีเนี่ย
อืม
เขาไม่ได้เขาไม่ได้ไปไปสบายนะ <laughs> ไม่ได้ไปอยู่ง่ายๆนะ
ไม่ได้ไปอยู่สบายเออมีคำว่าอยู่มานิดนึง
นอกจากเขาอดทนสูงมากคนที่บอกว่าทำไมเจไม่สู้เจไม่สู้เขาเขาสู้มามากกว่าที่คุณคิดอ่ะ
เออ อืม
นะครับก็นี่พ่อพ่อเขารู้ไงว่าลำบากขนาดไหน
แล้วอีกอย่าง อ่าถูกและอีกอย่างหนึ่งเท่าที่ทราบนะ
นะ
เจค่อนข้างสนิทกับคุณแม่
อ่า
แม่สีเนี่ย
เจเจจะสนิทคุณแม่ชอบไปกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกับคุณ
แม่สีพี่พี่สาวพ่อจุ้งเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่
เออ
ฮะ
แม่เจกับแม่เนี่ยเขาจะสนิทกันมากเพราะฉะนั้นเนี่ยห่างแม่ไปหกเจ็ดปีแล้วเนี่ย
เออ
แล้วแม่ก็แม่สีก็อายุเยอะขึ้นเรื่อยๆอะไรประมาณเนี้ยนะ
อืม อ่า
แล้วเจก็สามสิบแล้วว่าจะกลับมาดูแล
เจ ตุลานี่ก็สามสิบแล้วนะครับก็ก็ถึงเวลาอันผมว่าก็สมควรแหละนะครับแล้วก็เดี๋ยว
อ่าจะกลับมาดูแล เอาเชิญท่านประธานขึ้นสู่ยอดเสาเลย
<laughs> ไม่ใช่แล้วเดี๋ยวจะ อนาคตจะไปไหนต่อไปหรือไม่อีกเรื่องส่วนที่บอกว่าทำไมไม่ย้ายไปในทีมในเจลีกก็มันเป็นสัญญามันบีบอยู่ว่า ไม่ขาย
ฟอนตาเล่ไม่ปล่อยให้ทีมอื่นในเจลีก
ไม่ยืมเพราะว่าไม่ปล่อยยืมด้วยไม่ยอม
อืม ก็ไม่กลับมาก็ยังมีโอกาสใครจะไปรู้อนาคต
อ่ะกึกตักกึกจับกึกจับ
อู้อุ้มกลับมายังกลับไปใหม่ได้เลยถูกไหม
กลับได้
อ่าใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ก็ไม่มีใครรู้อนาคตก็ติดตามกันต่อสำหรับเจ
อ่า ครับตอนนี้ก็เหลือพี่เช็คคนเดียวแล้วเจลีก
เอกนิษฐ์ไง
เดี๋ยว ไปยังแน่เปล่า รอแถลงทางการ
เขาว่าอย่างนั้น
เป็นเมื่อก่อนเนี่ยต้องมีเทียบเชิญมาที่เดลินิวแล้วนะ
<laughs> ไปเปิดตัว
อ่า เงียบ
<laughs>
พูดถึง บี จี นอกจากเรื่องของเจแล้วเดี๋ยววันอาทิตย์นี้ ไปนะ
ที่สนามเขา
เอาที่สนามเขา
อาจจะไม่ใช่เรื่อง บี จี โดยตรงแต่เตะที่สนามเขา
อ่านะฮะ
อ่าทีมชาติ ยู สิบเจ็ด
สรุปนะเหลืออีกนัดเดียวนะครับรอบแปดทีมสุดท้ายถ้าชนะเนี่ยเราจะเข้ารอบสุดท้ายฟุตบอล
เออ
ยู สิบเจ็ด โลกเป็นครั้งที่สามนะครับ
เราจะไปบอลโลกรอบสุดท้ายที่ไหนวะ
ยังไม่รู้ยังไม่หาเจ้าภาพนะก็จะเตะกันวันอาทิตย์นี้ล็อกเลยนะครับสามทุ่มตรง
<laughs> ครับ อืม
นะครับส่วนเตะกับใครเดี๋ยววันนี้สามทุ่มจะตัดกันระหว่างเกาหลีกับอิหร่าน
เจอกันเอง
เกาหลี เสมอ จะเป็นแชมป์กลุ่ม
เป็นแชมป์ อ่า
นะอิหร่านถ้าชนะจะแซงเกาหลีเป็นแชมป์กลุ่ม
ครับ
โดยหน้าเสือเนี่ยเรากลัวเกาหลีพูดตรงๆนะฮะทั้งทีม
อุ่นเครื่องก่อนทัวร์นาเมนต์ก็โดนมาสามลูก
นักบงนักบอลแฟนบอลนักบอล หรือแฟนบอลเนี่ยก็มองเกาหลีเต็งเต็งจ๋าแข่งโป๊กแบบหลอนลุ้นกันวันนี้ห้าทุ่มจะได้รู้แล้ววันอาทิตย์ห้าทุ่มเราก็ได้รู้
อืมครับ เออ เตะดึก <laughs> บนบน เตะโคตรดึก
ดีดี
ใครอยากไปดูที่สนามนี่ซื้อทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์ก็ได้นะรวมถึงหน้าสนามก็มีขาย
บัตรร้อยร้อยยี่ร้อยห้าถูก
อ่าหนึ่งแต่แหละก็ไปดูกันได้แล้วก็ไปเชียร์น้องๆกันเยอะๆ
ครับ
เชียร์กันให้สนั่นลั่นทุ่งไป
อื
ให้เสียงดังไปถึงนครนายกไปเลย
ม อืม บะหมี่โหน่ง
โอ้โหไก่โคตร
นะ นะ
ไม่ไหวไก่ไป
อ่ะ ครับพูดแล้วก็หิวแล้วคุณหยอง
วันอาทิตย์ เออไปดีกว่า
ครับ
นะฮะ สู้ๆนะน้องยูสิบเจ็ดลุย
ทำไมดูดูเสื่องๆนะ
ๆง่วง
เอาไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ